สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตาให้เด็ดๆนะครับผมจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ ครับผมไปฟังกันครับ
โอ้วันหน้ากูถึงว่ายกไก่อีพ่อ กูว่ายกไก่มาทันนี่ ว่าไก่ จะมีรางวัลที่หนึ่งสองใบนะ มันไผ่เนาะมันกูได้ไหม จริงเราไหวคือเรา
บุญวาสนาบ่ฮอดดอกปู่เอ้ย
ปักเสียอีกกูครับครับ เอ้า มาหาให้ ว่าบากคือคือเรา ลงไปเราเราว่าทางนี้ สิบสองล้านคุณได้พอว่าทาง ใครใครก็หวัง ใครใครก็หวังรางวัลที่หนึ่ง ได้ตั้งหกตัว ได้สองตัวกันยังถือถือหนัก เนาะ แปลกเลย ช่วยถือถือรางวัลที่หนึ่งว่ามันของคอยไหม ว่ามันเข้ามาด่าแต่กับว่ามันบังเอิญนะ อยู่ที่บุญศีลทาน เคยทำมาแต่ชาติปางก่อน บุญบารมีเฮาถึงเฮากะสิได้รู้เด้อ บางเทื่อบางที่บุญมากว่าท่านหอด กับว่าท่านหอดคิ้วเฮา ก็เอารางวัลที่สองไปก่อน เนาะ
จ้า
รางวัลที่สามที่สี่ที่ห้าไป รางวัลที่หกเขาว่าท่านออก ออกเขารางวัลที่ห้าว่ะ
ที่หกบ่เอาดอกปู
รางวัลที่หกใช่เงินเขา
นัชชาผ้ารวยแล้ววันที่หก
อ้าวไม่ใช่ไม่มีเขารางวัลที่หกมาเอาแบบพ่อมา เออ มาที่ได้แท้มาทำ เขาได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ผู้ขายได้รางวัลที่หกนะคะเป็นไงคือได้ที่หก รางวัลที่หกตกวันใดอีพอเออ เรียกว่าได้หนังน้ำเขาค่ะว่าได้หรอกว่าไม่เอาไหม ว่านี่ว่าตกหรอกว่าค่ะอืม
สองตัวท้ายครับปู
เออ ว่าไม่เอาโตไทยไว้ก่อนบอกที่นั่งฟังฟัง
จ้าปู
เสียค่าค่ายสักน้อยนะ
เนาะเอาเอาจาน
เสียค่าค่ายไม่ได้นะ ก็อีพอเพลงวิรา ว่ามันวิราไม่ของจริงนะ ทำอะไรต้องมีคุณมีค่า แต่พูดเปล่าเปล่าได้ยังไง ไม่วะ บี้ร่างมาอีพอว่า ร่างวังแถวร่างวังแถว
จ้าปู
อยากได้ของดีก็ต้องมาสิ จังที่ได้ไหม จังที่ได้ไหม พอเอาถ่ายไว้มา
จ้า
เอาทั้งโตชื่อๆนะ เอาทั้งโตว่ะ
เอาหกตัวก็ได้ปูถ่ายก็หกตัว
ว่าหกโตว่าเอา
ถ่าย
ที่ข้าง เอาท้ายของตัวก็พอ จำไว้แล้วเขียนไว้แล้ว เลขท้ายของตัวคืองานมาขายใช่ไหม เอ้ามือนี่เขาว่ามา
ลูกสิไปคืนเงินเราจะไปซื้ออยู่พุ่นละปู่
มือนี่เขาว่ามา มืออื่นว่าทางมามึงหู มึงหูเขาถึงมาชงแล้ว เลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนกพ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ว่าฉันเขาบอกให้ เขาคือว่าจังค่ะ แม่งว่ะ มันกุมภาพันธ์
จ้า
ทำไมว่าสิบสี่อ่ะ
อืม
สิบสี่กุมภา วันวาเลนไทน์ว่าฉันเขาร้องเพลง พ่อว่าได้ร้องเพลงพ่อว่าราชายสองตัว
อืม
เลขท้ายสองตัวทำไมมันมีสิบสี่กุมภาด้วย แปลกมั้ง ที่ว่าวันที่สิบสี่กับว่าว่าอีพอ เป็นยังมาที่ว่าถ่ายคือว่าสิบสี่ แต่ว่าลูกคือ
อืม
มันออกมาจังค่ะ
อืม
อ่ะอยากว่าจังที่ก็เอาจังที่ ว่าเป็นจัง เพราะว่ามันเกี่ยวโยงกันเนาะ
จ้า
วันที่หนึ่งกุมภา สองห้า หกห้า เกี่ยวกับ สิบสี่กุมภาก็เกี่ยวที่มันเดือนเดียวกัน ไม่เกี่ยวได้ยังไง ถ้าเห็นเขาพ่ายแล้วสิบอกให้ พ่ายงานน้ำตลาด ว่างขายตามแผง อย่าลืมดิจับทิพที่กุมภาแค่นั้นจบ
จ้าปู่
เขาแก้กูเขาอยู่เรื่องมาหาให้มา
อืม
พ้องแท้เรา
อืม
พ้องแท้แม่เนาะ อ้าวมาตรงกับเลย บักเสียเอง เอ้าแม่งว่ะ
ครับ
จ้า
ไปไหมปู
ทะเบียนรถอะไรบักเสียเอง
หก หกหกสอง
หกสองสี่หนึ่งปู่
อืม
จ้า
ทำไมไม่เป็นสิบสี่ล่ะ
อืม
กลับไงปู่
กลับปู ต้องกลับ
เอาแล้วใจสี่เส้นแล้วว่ามันไม่พอ อยากเก้าเก้าเก้าอยากตรงก็ตรงแล้วแต่ อืมเนาะ
ครับ
จ้า
มันได้จังทันแล้ว
จ้า
ถึงไปยึดจับก็ไปยึด ได้เพราะนั่นแหละ เพราะว่ามันเดือนเดียวกันนะ เข้าใจวะ
จ้า
มันเป็นเดือนเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
พิจารณาด่วนก็เป็นบ้านแห่งความรักด้วยวะ มันกับความรักรู้ว่ามันถือเลย ความว่าถือเลยมันเป็นความช่าง ความน่ารังเกียจ กูละนายว่ากัน อ้าวเดือนอีหยังเดือนแห่งความรักว่ากันเดือนแห่งความเป็นหนึ่งว่ากันว่าผู้รักคน บอกแม่เรา จำไปให้ดี วันสำคัญ เขาเขียนคือไว้มือเตอร์อยู่แดงตึงคืนพอ ทีทีกุมภา บ้านว่าเรนไทยว่าทางเขาว่าอืม เขาว่าจังทางไหน พิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้าปู่
พิจารณาเบิ่งอืม พองานนี่คือมาทีแถวว่า ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ สมควรพิจารณาเองนะลูกนะอืม เขียนไปไปล่ะ
เขียนเลยล่ะจ้าปู่
วันที่เช้า
จ้า
อืมแต่แค่นั้นละแล้วไปเอาร้ายตัวแล้วมันปวดหัวอืม แต่นี่ก็นอนบ่หลับอยู่ว่า มีเก้ากับว่าท่านใดใช่ ชื่อเขากับว่าใจ คืนอีกต่างหากว่าค่ะ ไปชื่อว่าท่านเขาจักคืออืม นั่นแหละเพิ่งได้ว่าดวงที่ชะตาวาสนาก็เท่ากัน พิจารณาดูอ่ะ ไม่ยังอีกว่ะ
มีอัน เอฟ ซี แตงโมผ้ารวยอยู่
เออมาลูก
จ้า
เออเอาเอฟซีร่วมบุญ
ครับ เอฟ ซี ร่วมถวายบุญปู่
เออร่วมบุญมาก ขอให้ไม่ถกไม่ราไม่ถกไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ท้องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ ให้อีหยังว่าสมพ่อใดก็ให้ได้ให้อีหยังว่าสมพ่อรวยก็ให้รวย รวยรวยเฮงเฮงตลอดไป เข้าใจไหม
จ้า
อืมเฮง
สาธุค่ะ
เอาพ่อรับให้เราแล้วลูกเด้ออันนี้เขาผู้ใดหมดไป
ไม่ได้จ้าปู่
นะ
น้ำมะพร้าว
น้ำ
ม่น
จ้าปู
มะพร้าวค่ะปู่
ฉันนำปัวภาพ
ปู
ถึงมันผู้ใดแน่
ปูดอกเขา
ถึงมันอีนางกองกอยถึงมันอีนางหนักหน่อย
ปู่ สิว่านำ สิว่านำมะพร้าวปู่
ถึงมันนำมาข้าวมากินแล้วมึงปัจจุบัน บักเสียงเองนี่ก็ว่าไปทั่วที่ ปิ้งท้องรู้ว่า จักว่าอีหยังเขาเรา บ้องมาลงบัง
สิว่านำค่ะปู่
ใครก็ว่าสิสิแตกว่า ไม่ได้ไปวัดไปว่า ไอ้พระแดกเขาก็มึงจังฉันอะไรพวก ข้าเจ้าใจกับว่าแดกเขาปอผัดว่าผู้ชายที่ฉันที่หลัง กับว่าไปแล้วคืออะไรก็บอกอย่าง บ่เคยเห็นที่เขาไปวัด ไอ้พระทะท่าใหญ่ใหญ่ เออเห็นหมูเห็นหมามาถึงเตะหมาเราผิด เตะเจ้าอาวาสวัดตายครับว่า เจ้าอาวาสหงายตึงมา เป็นไปทั่วที่เขา เท่าเราว่าไปทั่วที่มันต้องหมาเขา อ้าวจังนั้นเองหนัง เดี๋ยวเห็นหมาเออเจ้าเมื่อคุณมามองหมากูแล้วเจ้าอาวาสกูเตะเลยว่า คือเตะหมา เออว่าไปทั่วที่ โอ้ยมันจะหาย เป็นตานางอีหลีกันเว้าเรื่องคน เว้าเรื่องคนเฒ่า เฒ่าแล้วก็ร้องหมาร้องหลัง เนาะ
อืม
จ้า
ว่าคือตานุ่มตาแหน่อืม แค่แค่คือเก่า ไม่รักไม่ชมไม่หมาย
ครับ
เออขอแข็งแรงหายอย่าหายไม่หายพาหายพายออกไปแล้วลูกแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเอา
อ่า
เราเรารวยรวย ให้ถูกหวยทุกคน
สาธุ
ให้ถูกทุกคน
จ้า
ให้ถูกอีหลีนี่ว่ามันให้ถูกเลยให้ถูกเลย
ครับ
จ้า
ต้องถูกแท้แน่นอน
จ้า
เขาทำไมบอกว่าแต่เก้าสี่เก้าสี่เนาะอืมอ่ะ
สาธุ ครับ
ถูกถูกหมายหมายว่าลูกเรา
ครับผมเนาะตามนั้นนะพี่น้องเด้อ
ครับตามนั้นพี่น้อง
เก้าสี่
ครับผม
นะครับเนาะติดมือสี่บ่พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ